มาครับทุกคน มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูต้มยำไก่เด้อครับผม ต้มยำน่องไก่ นี่ครับผม ไปทำกันเลยครับผม จุดไฟ ตั้งหม้อ พริก ข่า ไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม เกลือ พ่อใหญ่ชู ใส่คนอร์ต้มยำลงไปหนึ่งก้อนพอ รอน้ำเดือดครับผม น้ำเดือดแล้วพี่น้อง น้ำเดือดแล้วเราก็สิใส่ไก่ลงไปครับ ใส่ไก่ลงไปเลย จวด นี่ครับ น่องไก่ของเรา โอ้ น้ำคือเข้มข้นดีแต่ว่า ปิดฝารออีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่อง มาครับผม หลังจากต้มไว้สักพักหนึ่งไก่เริ่มเปื่อยแล้ว เราก็สิใส่เห็ดนางฟ้าลงไป เห็ดนางรมครับ กับเห็ดฟางใส่ลงไปครับ ใส่เห็ดฟางกับเห็ดนางรมลงไปเนี่ย จวดๆ เลย คนลงจักหน่อยครับ เนี่ย เต็มหม้อแล้วเนี่ย ตามด้วยมะเขือเทศลงไป ไป ต้มไปครับ นี่ครับ กะว่าเห็ดเฮายุบแล้วนี่ โอ้ เต็มหม้อเนี่ย เห็ดยุบแล้ว แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็สิใส่ต้นหอมผักชี เอ้ย ต้นหอมเปรย์นะ หอมซอยเฮานี่แหละ เพิ่มความหอมอีกครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ขั้นตอนสุดท้าย ท้ายสุด นี่ครับผม หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง โอ้ อย่างหอม นี่ครับผม ต้มยำน่องไก่ ขาไก่ของเฮา สูตรอีสาน ทางอีสานนี่แหละครับ เอาส่ำนี้ก็พอแล้วครับ แจ๋ว ปิดฝา รับประทาน ใส่ถ้วย ปึ๊บ สามน่องก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เทน้ำใส่จู ก็โรยต้นหอมผักชี ปึ๊บ เอา เยี่ยม